ตามความเชื่อเดิมนะคะ จะมีความเชื่อว่าเราควรที่จะรอให้ตั้งครรภ์ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนค่อยมาฝากครรภ์แต่ในความเป็นจริงแล้วในปัจจุบันนะคะ แนะนำให้รีบมาฝากครรภ์ทันทีที่ตรวจพบการตั้งครรภ์ค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ เราจะสามารถตรวจพบการตั้งครรภ์ได้ ตั้งแต่เมื่อเราขาดประจำเดือนในเดือนแรกเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นอายุครรภ์จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ แต่ในบางคนนะคะ ในวันที่เราขาดประจำเดือนวันแรก เราอาจจะมีอายุครรภ์ที่ หก สัปดาห์ได้เลยค่ะ การมาฝากครรภ์แต่เนิ่นๆ จะทำให้เราสามารถบอกถึงอายุครรภ์และกำหนดวันกำหนดคลอดได้อย่างชัดเจน และแม่นยำที่สุดค่ะนอกจากนี้การที่เรามาฝากครรภ์แต่เนิ่นๆ จะทำให้เราสามารถวินิจฉัยภาวะที่เป็นความผิดปกติของการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นภาวะท้องนอกมดลูก ท้องลม หรือการที่มีตัวอ่อนหยุดเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกเลือดภายในช่องท้อง เนื่องจากการที่มีท้องนอกมดลูกแตกเกิดขึ้นค่ะ